เรื่อง ตื่นเช้าทุกวัน ตื่น ตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้า ล้างหน้าแล้วอาบน้ำ แปรงฟัน แปรงฟันให้สะอาด ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาด ตื่นนอนตอนเช้าทุกวัน เด็กๆพากันลุกจากที่นอน ล้างหน้าแปรงฟันกันก่อน แล้วค่อยอาบน้ำแต่งตัว กินข้าวแล้วรีบไปโรงเรียน แม่บอกให้ตั้งใจเรียน และเล่นกับเพื่อนดีๆ น้องๆมีความตั้งใจที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ขอให้น้องๆฝึกอ่านทุกวันจะทำให้น้องๆอ่านได้คล่องยิ่งขึ้น และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ